แบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์เล่ม 1 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 หน้า 178 อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ ข้อ 3 โยงเส้นจับคู่ ข้อ 1 304 คูณ 2 นำ 2 คูณ 4 เป็น 8 2 คูณ 0 ได้ 0 2 คูณ 3 เป็น 6 ได้เท่ากับ 608 ข้อ 1 คู่กับข้างหลังข้อที่ 3 ในรูปชมพู่นะคะ ข้อ 2 5 คูณ 530 นำ 5 คูณ 0 ได้ 0 5 คูณ 3 เป็น 15 ใส่ 5 ทด 1 5 คูณ 5 เป็น 25 ทดอีก 1 เป็น 26 ได้ 2,650 ข้อ 2 คู่กับข้างหลังข้อที่ 4 ในรูปมะละกอ นะคะ ได้ 2,650 ข้อ 3 3 คูณ 929 นำ 3 คูณ 9 นะคะ 3 คูณ 9 เป็น 27 ใส่ 7 ทด 2 3 คูณ 2 เป็น 6 ทดอีก 2 6 และ 7 8 นะคะ 3 คูณ 9 เป็น 27 ข้อ 3 ได้ 2,787 คู่กับข้างหลังข้อที่ 1 ในรูปมะม่วงนะคะ ข้อ 4 115 คูณ 9 นำ 9 คูณ 5 เป็น 45 ใส่ 5 ทด 4 9 คูณ 1 เป็น 9 ทดอีก 4 9 แล้ว 10 11 12 13 ใส่ 3 ทด 1 9 คูณ 1 เป็น 9 ทดอีก 1 เป็น 10 ข้อ 4 ได้ 1,035 คู่กับข้างหลังข้อที่ 2 ในรูปแอปเปิล ข้อ 5 724 คูณ 6 นำ 6 คูณ 4 เป็น 24 ใส่ 4 ทด 2 6 คูณ 2 เป็น 12 ทดอีก 2 12 แล้ว 13 14 ใส่ 4 ทด 1 6 คูณ 7 เป็น 42 ทดอีก 1 เป็น 43 ข้อ 5 ได้ 4,344 ข้อ 5 คู่กับข้างหลัง ข้อที่ 6 ในรูปส้ม ข้อ 6 4 คูณ 899 นำ 4 คูณ 9 เป็น 36 ใส่ 6 ทด 3 4 คูณ 9 เป็น 36 ทดอีก 3 36 แล้ว 37 38 39 ใส่ 9 ทด 3 4 คูณ 8 เป็น 32 ทดอีก 3 32 แล้ว 33 34 35 ได้ 3,596 ข้อ 6 คู่กับข้างหลังข้อที่ 5 ในรูปฝรั่งนะคะ เลขหน้า 178 ข้อ 3 โยงเส้นจับคู่ก็จะได้ดังภาพนะคะ ข้อ 1 2 3 4 5 6
อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง
แบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์เล่ม 1 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 หน้า 178